สวัสดีค่ะ เอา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 เปิดฉากมาไล่กันเลย ฮะเปิดฉากมาไล่กันเลยจ้องกันเลยลูก รุ่นกลางของเราค่ะ เปิดฉากมาก็พากันไล่กันเลยจ้องกันเลย แยกย้ายแยกย้ายอ่ะไม่ต้องหัวชนกันไม่ต้องหัวชนกันเดี๋ยวแม่เป็นกรรมการเอง ต้องกรรมการแยกออกนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวทะเลาะกัน เออ แยกเป็นคู่คู่แยกเป็นคู่คู่ สวัสดี เอฟ ซี ก่อนลูก สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เนี่ยค่ะตามเดิมทุกวัน ทุกวันก็จะเป็นแบบนี้กันค่ะเด็กๆวิ่งเล่นกันสนุกสนานพอวิ่งเล่นก็เพลิน ก็ทะเลาะกันต่อ ตามภาษาของเด็กๆค่ะ เนี่ยค่ะตะมุตะมิ คึกคักคึกคักเล่นกันโคมคามโคมคาม แต่ก็มีความน่ารักเฉพาะตัวของแต่ละคนค่ะ แต่ละคนเขาก็จะมีความน่ารักของเขา เดี๋ยวนี้มิ้วน้อยของเราก็เก่งค่ะเก่งมากมาย พี่พาทำอะไรก็ทำหมดอย่างเลย เล่นตลอด บางทีเหนื่อยมากๆเห็นนั่งหลับไปเลยนะคะเล่นๆอยู่ก็นั่งหลับไปเลย สำหรับมิ้วน้อยของเรา วันนี้แม่กิ่งก็อยากจะมาเอ่อบอกกล่าว เอฟ ซี เหมือนกันค่ะพอดีแม่พอดีเมื่อวานนี้เนาะแม่กิ่งก็ ได้ยินที่แม่เกียงเขาพูดว่าเอ่อ YouTube YouTube เขามีเรียว ให้กับให้ให้ทำให้สร้างรายได้ค่ะ แม่กิ่งก็ไม่รอช้าเหมือนกัน เมื่อวานนี้แม่กิ่งก็ทดลองทดลองทำเหมือนกันค่ะ ทดลองทำเรียวเหมือนกัน แล้วก็ ทำทำพอได้ค่ะ ทำพอได้แต่อาจจะยังไม่ได้ไม่ได้แบบเก่งอะไรมากมายแล้วก็จะมีเอาเด็กๆลงไปที่นั่นบ้างค่ะ ท่านใดก็อยากเห็นเอ่อ เอ่อความ น่ารักน่ารักหรือว่าอยากเห็นแม่แม่กิ่งเต็มๆก็ไปดูที่ Facebook เรียวได้ค่ะ อืมจะอ้อนไปถึงไหนแม่กำลังพูดกับ เอฟ ซี อยู่ลูก แม่กำลังเล่าให้ เอฟ ซี ฟังอยู่ว่าตอนนี้แม่หาเงิน แม่หาเงินทุกช่องทางให้พวกหนูไว้กินไว้ใช้นะลูกรู้ไหม อะไรที่เขาบอกว่าทำเป็นรายได้ได้แม่ก็จะไปทำให้หมดนะลูก เออเพื่อที่หนูจะได้มีอาหารกินนะลูก นะ วันข้างหน้าพวกหนูจะได้มีอาหารกิน เสียงทองจันทร์ค่ะ ทองจันทร์กระโดดขึ้นมานั่งตักแม่แล้วก็อ้อนแม่ เนี่ยค่ะก็อะไรที่ทำให้เกิดรายได้ขึ้นมาแม่กิ่งก็จะทำเหมือนกันค่ะ แม่กิ่งก็จะสู้เหมือนกันเพราะว่าเราลูกๆเยอะเนาะก็จะทำทั้งเฟซทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ Facebook แล้วก็เราไป เอ่อลงคลิปที่เรียวค่ะ ลงคลิปที่เรียวกัน สำหรับที่เรียวนี่ที่ YouTube เนี่ย เอฟ ซี อาจจะไม่ค่อยเห็นแม่กิ่งพูดภาษาอีสานสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นที่เรียวก็ก็น่าจะมีเยอะค่ะ ถ้าเป็นที่เรียวแม่กิ่งก็จะจะพูดอีสานเยอะกว่า YouTube ก็จะเราพูดภาษากลางเอาเนาะเพราะว่ายังไง คนเราจะมีทุกภาคเรายึดภาษากลางของเราเป็นหลักดีกว่า แต่ถ้าเป็น YouTube ก็จะเอ้แต่ถ้าเป็นเรียวเนี่ย ที่อยู่ที่ Facebook เนี่ยก็จะมีทั้งภาษากลางแล้วก็ภาษา อีสานค่ะ ยังไงก็ฝากไปติดตามรับดูรับชมได้นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่กิ่งด้วยค่ะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เรียวค่ะ มือใหม่อย่างเรา ก็ต้องไปคอยดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ลูกๆอู้จ๋าจ๋าอ้อนอะไรนักหนาลูกดูซิดูกลุ่มนี้ค่ะ เล่นกันเหนื่อย ตอนเช้าๆแม่กิ่งก็ยุ่งยุ่งยุ่งกับทำงานบ้านทำความสะอาดบ้านแล้วก็ให้อาหารเด็กๆก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดู แต่พอมาถ่ายก็เนี่ยค่ะเริ่มเล่นเหนื่อยกันแล้วก็จะตะมุตะมิกันแบบนี้ ปุยมุ้ยปุยมุ้ยได้ตลอด นั่งนอนปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูหน้าดูตาใช่ไหมลูก ดูหน้าดูตาครับแล้ววันนี้หน้าตาใครสดชื่นกว่ากันครับ ดูนะคะ พี่ทองแท่ง พี่ถุงทองอู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทองจันกระโดดใส่แม่ภาพไปเคลื่อนไหวพี่ทองแท่ง พี่ทองแท่งสัญลักษณ์เขาจมูกด่างค่ะไม่เหมือนใครในบ้าน แล้วก็พี่ถุงทอง ทองพูนน้อยของเรา อันนี้ทองเต็ม อาหารหลังไวๆนี่ใครพี่ทองก้อน ส่วนพี่ทองแท้ก็เนี่ยค่ะกำลังเดินมา และคนนี้ใครล่ะลูกทองมั่นค่ะ หนูทองมั่นเองค่ะแม่ ทองมั่นหูผึ่งเลย น่ารักค่ะ อันนั้นใคร อันทองเติม อันนี้ทองมณี อันหลังนั่นคือทองทวีกับทองทองมีค่ะ ทองมีกับทองทวี ส่วนมิ้วน้อยของเราเนี่ยลูกฮะเล่นไม่มีเหนื่อยเนี่ยฮะ ทองอำไพค่ะ ดูมิ้วน้อยของเราเล่นกัน ทองอำไพ ทองอุไรทองพันช่าง ทองอ้นนำทีมค่ะ ทองอ้นนำทีมพาน้องเล่น มีความสุขมากมายค่ะเด็กๆ ถ้าแม่กิ่งมีทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นมาแม่กิ่งก็จะบอกให้ เอฟ ซี นะทราบนะคะ ยังไงก็สนับสนุนแม่กิ่งทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เรียวด้วยนะคะ ตามไปรับดูรับชมได้ค่ะ เผื่อวันหนึ่งข้างหน้าเกิด สร้างรายได้ขึ้นมาอย่างที่เขาบอกจริงๆมันก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะทำให้แม่กิ่งได้กลับไปอยู่ขอนแก่นเร็วมากขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าแม่กิ่งมีรายได้จากตรงนั้นเพิ่มขึ้นมา แม่กิ่งก็จะได้กลับไปอยู่ขอนแก่นก็ ถ้าได้ไปอยู่ขอนแก่นก็คงจะมีอะไรให้ทำให้ เอฟ ซี ได้เห็นอะไรอีกเยอะแยะเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ที่นี่มันพื้นที่มันจำกัดแล้วก็อยู่แค่ในบ้านพื้นที่เรามันก็จะมีอยู่แค่นี้ค่ะ และลูกๆก็อยู่ที่โน่นลูกๆก็จะได้อยู่ที่กว้างขวางมากขึ้นด้วยมีที่ วิ่งเล่นเดินเล่นหลบหลีกกันได้มากขึ้นค่ะเยอะขึ้น ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แม่กิ่งด้วยนะคะ ที่ Facebook ของแม่กิ่งก็เป็นกิ่งทองเนี่ยค่ะกิ่งทองตีศูนย์เนี่ยค่ะชื่อนามสกุลของแม่กิ่ง หน้าหน้ารูป Facebook ก็จะเป็นทองแท่งค่ะทองแท่งที่จมูกด่าง ทองแท่งกับทองหยดค่ะ จะคล้ายๆกับที่ลายเลยค่ะ ทองแท่งกับทองหยด แต่ตอนนี้แม่กิ่งก็ยังยังทำไม่เก่งเท่าไหร่ยังไม่เป็นเท่าไหร่ก็ท่านใดที่พอทราบก็บอกแม่กิ่งมาได้นะคะแนะนำแม่กิ่งมาได้ค่ะ หรือว่ามีอะไรใหม่ๆที่เขาทำให้เกิดรายได้ขึ้นมาสร้างรายได้ขึ้นมาก็บอกแม่กิ่งได้ค่ะ แนะนำแม่กิ่งมาแม่กิ่งก็ จะรีบทำเลยค่ะ อ่ะยันไว้ยันไว้ ยันไว้ยันไว้ <coughs> ยันไว้ลูก โทษทีค่ะ <coughs> สนุกมากแม่ปั้มกันเนี่ย เด็กๆเขา เล่นกันแบบนี้ไม่เจ็บนะคะ รุ่นกลางรุ่นใหญ่ของเราไม่เล่นละ นอนดูน้องเล่นดีกว่าแม่ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะที่รักและเมตตาแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง เอ่อยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝากดูโฆษณาให้เด็กๆด้วยค่ะ หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กิ่ง มีอะไรก็บอกข่าวบอกกล่าวติเตือนแม่กิ่งได้ค่ะแม่กิ่งน้อมรับทุก ทุกคำติเตือนค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งก็ถือว่า เอฟ ซี ทุกท่านก็คือครอบครัวของแม่กิ่งเหมือนกันถ้าไม่มีทุกท่านแม่กิ่งก็คงจะไม่มีวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ